เรื่องราวที่เราจะได้คุยกันในเบรกแรกของ เซียวชั่นพลัส ในวันนี้ก็เป็นเรื่องที่ก้าวล้ำนำสมัยเลยทีเดียว ผมเชื่อมั่นว่าหลายๆท่านที่ติดตามความเคลื่อนไหวของวงการเทคโนโลยีนะครับ ก็คงจะได้ยินได้ฟังในกระแสที่มันเป็นเมกะเทรนด์นะครับ หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของเว็บ สามจุดศูนย์ นะครับ ไอ้เว็บ สามจุดศูนย์ เนี่ยก็ดูตัวเลขแล้วมีอะไรที่ซ่อนไว้อยู่หรือเปล่านะครับ แล้วมันจะมีโอกาสใหม่ๆอะไรหรือไม่ที่น่าสนใจน่าติดตามนะครับ แน่นอนครับวันนี้เราจะได้ฟังจากผู้รู้ตัวจริงนะครับ ที่ท่านคร่ำวอดในวงการอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ในเมืองไทยมายาวนานทีเดียว และวันนี้จะมาแบ่งปันความรู้และชี้โอกาสให้พวกเราได้เห็นนะครับว่าเว็บ สามจุดศูนย์ นั้นจะสร้างโอกาสนะครับ รวมถึงมีอะไรที่ซ่อนอยู่น่าสนใจบ้าง เราจะคุยกับทางคุณทินกรเหล่าเราวิโรจน์นะครับ ท่านกรรมการผู้จัดการของบริษัทนายเน็ตจำกัด และอดีต อดีตนายกสมาคมอุตสาหอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ไทยหรือ เอ ที เอส ไอ ครับ สวัสดีครับคุณกรณ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม วันนี้ฮะเป็นเรื่องราวที่หลายๆคนเคยได้ยินตัวเลขมานะครับ และเว็บ
อืม
หนึ่งจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ มาถึง สามจุดศูนย์ เนี่ย ผมเชื่อว่าหลายคนอยากจะถอดรหัสนะฮะ ว่าเว็บ สามจุดศูนย์ เนี่ยต่างอะไรจาก หนึ่ง หรือ สอง ในแต่ละระลอกคลื่นที่ผ่านมาครับคุณกรณ์
ครับต่างมากเลยนะ
ครับ
คือมันมันเหมือนถ้าถ้าถามผมเนี่ยแปลง่ายๆผมมองว่าเหมือนเปลี่ยนระบบการปกครองอะ
โอ้ฮะ
เลย
อันนี้ยิ่งน่าสนใจครับผม
อ่ามันเหมือนมันเหมือนเราเปลี่ยนระบบการการปกครองเพราะว่าอ่าแต่ละครั้งที่เปลี่ยนอ่ะมันมีข้อจำกัดของมันอยู่นะตอนที่เป็นหนึ่งจุดศูนย์
อืม
สองจุดศูนย์นะครับอ่าผมผมขอเท้าความนิดนึงหนึ่งจุดศูนย์ก็คือตอนที่มันอินเทอร์เน็ตมันมีครั้งแรกๆนะคนมีคนบอกว่าเอ่อตอนมาครั้งแรกเนี่ยมันเหมือนกับเป็นห้องสมุดที่เราเข้าไปเปิดดูอยากดูดูหนังสือเล่มไหนก็เปิดดูได้ใช่ไหมทุกคนเข้าถึงได้ไม่ต้องไปตัวสมุดจริงๆเราดูเปิดผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับก็เราเป็นการสื่อสารทางเดียวคือคนที่เข้าไปเข้าไปดูอย่างเดียวนะเข้าไปรับข่าวสารอย่างเดียวนะครับ
ครับ อืม ครับ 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 อ่า ครับ ครับ
มันก็มีข้อเสียคืออ้าวแล้วมันก็ไม่เกิดสังคมสิมันไม่เกิดการโต้ตอบ ใช่ไหมก็เกิดไอของของเว็บ
อ่า ใช่
สองจุดศูนย์ นะครับ
ครับ
เมื่อประมาณสักช่วงปี สองพัน นะครับ
อืมอืม
ก็จะมีไอเดียของเว็บ สองจุดศูนย์ ซึ่งซึ่งผมก็อยู่ในยุคนั้นนะผมผมได้ได้สัมผัสแต่ตอนที่มันเป็นไอเดียเหมือนตอนนี้ที่มันอยู่เป็นเป็นไอเดียของเว็บ
ฮะ
สามจุดศูนย์ นะ
ครับ
ตอนฟังตอนแรกก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันจะได้เหรอมันไอตอน สองจุดศูนย์ นะ
ครับ
ว่ามันจะเกิดการโต้อ่าอะไรโต้ตอบกันได้
สื่อสารสองทางอ่าา
จากหนึ่งทางกลายเป็นสองทาง
ครับ
แล้วมันเกิดสังคมมันจะเกิด community อยู่บนออนไลน์
ครับ
นะคุณวิชาลองนึกภาพดูว่าให้มันจะถ้าเราอยู่ในยุคนั้นนะที่มันจะเกิดได้เหรอมันมันก็เข้าไปดูเฉยๆใช่ไหมแต่ตอนหนึ่งศูนย์พอเป็นสองจุดศูนย์เอ้ยมันเกิดได้จริงๆเราเห็นอย่างอย่างตัว
อืม ใช่ อืม
Google
ครับ
นะ
ครับ
ชัดสุดพวกโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook นะครับ
ครับ อ่า ครับ
คือเขากลายเป็นมีมีมีแพลตฟอร์มกลางแล้วคนไปแลกเปลี่ยนนะฮะไปดูแล้วก็ไป
อ่า
contribute ไปเขียนคอนเทนต์ต่างๆนะครับก็มันก็เริ่มเรียกว่าเกิดสังคมมากขึ้นมากขึ้นใช่ไหมอ่าแล้วเดาซิว่าไอ้
อืม ครับ ครับ
สองจุดศูนย์ เนี่ยมันมีข้อเสียยังไงทำไมมันต้องมี สามจุดศูนย์
เออผมผมคิดว่าบางอย่างเนี่ยมันมันยังขาดการเติมเต็มนะครับคุณกรณ์นะครับสองจุดศูนย์
อืม
เนี่ยก็คือเป็นสังคมของการ communication ก็คือการสื่อสารสองทางแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยมันน่าที่จะสามารถหยิบจับหรือว่าทำอะไรได้ได้สนองความต้องการในโลกยุคดิจิทัลได้มากกว่านั้น
อืม
อ่ะอันนี้อาจจะเป็นแค่หนึ่งส่วนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจก็เลยขอคำแนะนำจากคุณกรณ์ว่าใช่หรือไม่
อืม ครับ เอ่อ ประเด็นที่เป็นประเด็นหลักนะครับที่มันเกิดสามจุดศูนย์
ครับ
ที่ที่ปัญหา สองจุดศูนย์ ก็คือมันมีผู้ได้เปรียบอยู่กลุ่มหนึ่ง
อ่าครับ
ของของเว็บ สองจุดศูนย์ นั้นคือใครคือเจ้าของแพลตฟอร์ม
ครับ ใช่อะ
คือคือคือเอาตรงๆก็คือ Google Facebook
ครับ
นะ
อืม
Alibaba Amazon นะครับ
ครับ ครับ
เห็นว่าบริษัทพวกนี้ในช่วงประมาณสิบ อ่าสิบปีอ่าเศษๆที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่มันยุคสองจุดศูนย์
อืม
เนี่ย
ครับ
โอ้รวยรวยมหาศาลรวยเอารวยเอา
โอ้ มันรวยกระจุกมันรวยกระจุกกระจุกกับพวกเนี้ยนะครับอ่า
ได้ แล้วแล้วมันก็มีคำถามว่าอ้าวแล้วคนอย่างสมมติอ่ะ
ใช่ครับ
YouTube อย่างเงี้ย YouTube เป็น
อ่าอ่า
เป็นแพลตฟอร์ม
ครับ
แล้ว <coughs> มีคนไปเป็น creator ไปเขียนไปไปสร้างคอนเทนต์นะทำคลิปต่างๆอ่าอยู่อยู่บน
ครับ อ่า
YouTube
ครับ
อ่าใครใครแล้วเวลามันมีรายได้เนี่ยใครคนมีรายได้มากกว่ากัน
เออจริง
ระหว่าง creator กับเจ้าของแพลตฟอร์ม
ใช่ครับ
อ่าใครใครใครควรจะเป็นคนกำหนดกฎเกณฑ์ว่าจะแบ่งกี่เปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ อืม
ใครควรจะเป็นคนกำหนดว่าอ่าจะจะให้โฆษณาไหนให้ให้ขึ้นไม่ให้ขึ้น
อ่า ครับ
นะฮะ
ครับ
คืออำนาจเนี่ยคือเราเราที่ผมบอกว่าเหมือนเหมือนเหมือนเปลี่ยนระบบการปกครองคืออำนาจอยู่ที่ใคร
อืม
ตอนนี้อำนาจส่วนใหญ่มันไปอยู่ที่เจ้าของแพลตฟอร์ม
อืม ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่าไม่ไม่ได้แปลว่าทั้งหมดนะก็ก็ส่วนใหญ่อยู่แต่ว่าบางบางส่วนอยู่ที่ที่ตัวเรานะอาจจะเป็นตัวเราในแง่ของคนที่เข้าไปดูหรือคนที่ไปสร้างคอนเทนต์นะครับ
ครับ ส่วนใหญ่ อืม ครับ
แต่ เว็บ สามจุดศูนย์ เนี่ยมันจะเปลี่ยนสิ่งนี้ อำนาจส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมาอยู่กับประชาชน
อืม
แหมมันกำลังเหมือนเปลี่ยนแปลงการปกครองเลยป่ะ
ครับ <laughs> ครับบทบทโลกดิจิทัลนี่มันมีความที่ต้องลดความเหลื่อมล้ำไปได้เยอะมากเลยนะฮะโอ
อ่า อ่าคือคือ
้เออ
คือมันทำให้ เอาง่ายๆเขาเขามีคำว่า Data เนี่ยจะเป็นของเราจริง
ครับ อืม
ของประชาชนของคนที่เข้าไปไม่ว่าจะเข้าไปไปสร้างคอนเทนต์หรือไปหรือไปดูคอนเทนต์
อืม ครับ
Data ที่เกิดขึ้นจะเป็นของเรานะอย่างยกตัวอย่างเช่นปัจจุบันเนี่ยเราเราเปิด
อ่า
Facebook อ่าแล้วมันก็จะมีโฆษณาอ่าสมมติเราไปดูรองเท้าอย่างเงี้ยมันก็จะมีรองเท้ามันยิงมาโฆษณามาหาเรา
ครับ เดี๋ยวเราคุยเสร็จก็จะมีเนี่ยโฆษณารองเท้ามาอีกเพียบเลยครับคุณกรณ์
นะ
มันจริงๆนะครับเออ
นั่นแหละ อ่าซึ่ง นี่คือใครเป็นคนตัดสินใจว่าจะยิงโฆษณานี้มาแล้ว Data ในการที่เราแค่ไป
เออ
search ครั้งหนึ่งในใน Google แล้วทำไมใน Facebook มันตามมายิงโฆษณานี้ใส่เราได้
อืม
เรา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 ห้ามได้ไหมเราไปบล็อกได้ไหม
ใช่ เออ เออ
อ่าคือเดิมเนี่ยอย่างที่บอกว่า
เออ
คือถ้าคนที่ที่ เข้าใจเทคโนโลยีระดับหนึ่งนะเราเราใช้ชีวิตบนบนออนไลน์เยอะๆเนี่ยเขาจะเริ่มรู้สึกได้ว่าเฮ้ยมันมันมีบางอารมณ์ที่ เราขาดความเป็นส่วนตัวเราขาดความอำนาจในการควบคุม Data ของเราเอง
ครับ
นะครับ
ครับ
ตั้งแต่ตั้งแต่เราเราไปล็อกอินเข้าเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยเราใช้อะไรล็อกอิน
ครับ
นะเราเราใช้อีเมลนะอีเมลของใครอีเมลของของ
อ่า ใช่ครับ
Gmail
ครับ
นะหรือไม่เราก็ใช้อ่า account account ของอะไร account ของ Facebook
อืม
ใช่ไหม
อืมใช่
แล้ว แล้วเราเข้าเนี่ยเราก็นึกว่าเราเข้าไปเฉยๆแต่มันกลายเป็นว่าทั้งทั้ง
ครับ
Gmail ทั้ง Facebook อ่ะเขารู้ด้วยว่าเราเข้าเก็บประวัติ
ครับอืม
เอาข้อมูลตรงนี้ว่าเราไปเข้าอะไรมาบ้าง
ครับ
ใช้เป็นประโยชน์ในในการที่ที่จะขายโฆษณาให้เราเห็น
อ่า อ่า
เว็บ สามจุดศูนย์ มันก็จะล้มล้างนะใช้คำว่าล้มล้าง
โอ้โหสุดยอด
ล้มล้างไอเดียตรงนี้ไปแล้วทำให้อำนาจกลับมาอยู่ในมือของทุกคนทุกคนในนี้คือทุกคนจริงๆนะ
เพราะฉะนั้น ทุกคนจริงๆมันกลายเป็นว่าเรากำหนดอนาคตของตัวเราเองผ่านเว็บ สามจุดศูนย์ เลยใช่ไหมครับคุณกรณ์
ใช่ใช่ใช่เพราะ
อ๋อ
สำหรับผมนะผมมองว่าเว็บ สามจุดศูนย์ มันเป็นเรื่องของไอเดียในเรื่องของคอนเซ็ปต์นะแต่ไม่ใช่ไม่ใช่วิธีการ
ครับ
นะ
อืม
คนคนที่เขากำหนดเรื่องเว็บ สามจุดศูนย์ เนี่ยหลายคนก็บอกว่าคำนิยามมันไม่ชัดเจนนะแต่ถ้าไปอ่านไปอ่านไปศึกษาจริงๆเนี่ย
อืม
เขาไม่ได้ต้องการให้มันชัดเจนขนาดที่บอกว่าเบราว์เซอร์จะต้องอย่างนี้
อ๋อ
ต้องเทคโนโลยีต้องมีอย่างนั้นมีอย่างนี้แต่ที่เขาชัดเจนคือให้มันเกิดการ decentralize นะให้มันเกิดการกระจายอำนาจ
ครับ กระจายอ่า
ให้มัน ให้มันให้บุคคลทั่วไปเนี่ยเป็นเจ้าของข้อมูลของตัวเองและใช้ประโยชน์จากข้อมูลของตัวเองเพราะแปลว่าอนาคตถ้าใครที่เล่นเกมเยอะๆ
ครับ ครับ อืม
ก็จะเกิดคำว่า play to earn คุณเล่นเกมไปได้ตังค์
อ๋อ สร้างรายได้อ่า
คุณเล่นเกมเก่งคุณได้ตังค์
ครับ
คุณเล่นเล่นนานคุณได้ตังค์
ครับ
นะครับหรือคุณดู YouTube คุณดูเยอะคุณก็ได้ตังค์
ครับ
คุณ search ในในเบราว์เซอร์คุณ search เยอะคุณค้นเยอะคุณก็ได้ตังค์ ขนาดเราไป search เรายังได้ตังค์เลยอ่ะ
อ่ะเพราะฉะนั้นเว็บ สามจุดศูนย์เนี่ยจะกลายเป็นพื้นที่ที่ก็เรียกว่ามีผลประโยชน์ร่วมกันถูกต้องไหมครับระหว่างเจ้าของแพลตฟอร์มกับ
ใช่
user หรือว่าผู้ใช้นั่นเอง
ใช่ใช่
อ๋ออันนี้แฟร์อันนี้น่าสนใจ
แล้วมันก็มันจะเปลี่ยนไอ้วิธีคิดของคนทำแพลตฟอร์มนะฮะ
ครับ ครับ
ถ้าเราฟังมาถึงตรงนี้เราโอ๊ยโอ้มันมีอิสระเสรีมากเลยแล้วเราเราประชาชนทั่วไปจะไปทำอะไรนะครับ
อืม ครับ
คือถ้าประชาชนทั่วไปในมุมของเป็น user ของเว็บ สามจุดศูนย์ เนี่ยคุณได้ประโยชน์เต็มๆอยู่แล้วอันนี้คือมันเกิดมาเพื่อคุณ
อ่า <laughs> ถูกต้อง
นะ ผมอยากให้สังคมไทยรับรู้เรื่องนี้นะเพราะว่าสังคมไทยเป็นสังคมที่เป็น
ครับ
user อันดับหนึ่งของโลก
อืม
เป็นเป็น user อันดับหนึ่งของ Facebook ของของ Google อยู่แล้วเราใช้เวลาออนไลน์กันเยอะนะครับ
อ่า ใช่
ถ้าเรารู้ว่าอ๋อต่อไปเนี่ยเราเลือกได้ระหว่างเราไปอยู่บนสามเว็บ สามจุดศูนย์ หรือเว็บ สองจุดศูนย์ เนี่ย
ครับ
แต่เว็บ สามจุดศูนย์ เราเราเราเป็นเจ้าของข้อมูลที่เกิดขึ้นแล้วเราได้เงินจากทุกครั้งที่เราไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม
อืม
นะเรามีสิทธิ์ได้เงินนะเดี๋ยวผมจะบอกว่าได้ได้ยังไงนะ
ครับ อืม อ่านี่นะรออยู่เลย
เรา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 มีสิทธิ์ได้เงินตรงนั้นเพราะฉะนั้น
ครับ
ผมว่าประชาชนทั่วไปถ้าเริ่มรับรู้แล้วเริ่มเห็นข่าวสารเนี่ยเริ่มค่อยๆขยับไปเว็บ สามจุดศูนย์
อืม
จะเริ่มสัมผัสได้ว่าเออจริงฮะมันมีมันทำได้จริงแล้วมันมันเริ่มมีแล้วนะมันไม่ใช่มันไม่ใช่เป็นไอเดีย
ครับ
มันเริ่มมีการการเรียกว่าการสร้างขึ้นมาจริงๆแล้วนะครับ
อ่า อืม
กับอีกมุมนึงถ้าเราเป็นเจ้าของคอนเทนต์อย่างเช่นเราเรามีช่อง
อ่า ครับ
YouTube นะวันหนึ่งข้างหน้า
อ่า
คุณวิชัยก็ต้องมีช่องของตัวเองถูกไหม
ครับผมครับ
อาจจะชื่อเฮงทอล์กอาจจะชื่ออะไรก็แล้วแต่ว่าไป
ครับผมอ่า
นะ ทุกคนก็ต้องก็ต้องมีตรงนี้
ครับ
ถามว่า ทำยังไงเราถึงจะมีมีอำนาจ มากขึ้นในการ control ไอ้ตัวไอ้ตัวช่องของเรานะครับก็ต้องหาว่าช่องนี้จะไปอยู่ที่ไหนนะอาจจะไปอยู่ถ้าเดิมก็บอกว่าไปอยู่ทาง
อืม ครับ
YouTube อนาคตอาจจะบอกว่าเป็น
อืม
YouTube เวอร์ชันเว็บ สามจุดศูนย์
อ๋อ อ่าโอเค
ถ้าถ้า YouTube เขาออกแต่ถ้า YouTube เขายังไม่ยอมออกซึ่งผมคิดว่าเขายังไม่ยอมออก
อ่าฮะ ครับ
เราก็ไปอยู่กับคู่แข่งของ YouTube ที่มาทำขึ้นมาใหม่อยู่บนเว็บสามจุดศูนย์
อืม ครับ
แต่ว่ามันจะมีคนทำแพลตฟอร์มใหม่ๆที่อยู่บน on top ของเว็บ สามจุดศูนย์
ครับ
นะแล้วให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยเข้าไปใช้บริการ
อืม ครับ
นะจนถึงวันหนึ่งข้างหน้าเนี่ย แพลตฟอร์มใหญ่ๆเขาก็จะบอกว่าเออไม่ได้แล้วเขาสูญเสีย
อ่า
เขาเขาถึงแม้เขาไม่อยากจะมาเว็บ
อ่า
สามจุดศูนย์ พวกนี้ไม่ค่อยอยากมานะเพราะเขาสูญ
แน่นอนนะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่สุดท้ายวันหนึ่งเนี่ยเขาก็ต้องมา
อืม
วันหนึ่งเขาก็ต้องมานะครับ
อืม อ่าฮะเพราะฉะนั้นนี่คือโอกาสที่หลายๆคนที่มองเห็นอนาคตข้างหน้าครับคุณกรณ์ครับก็เริ่มที่เตรียมตัวแล้วใช่ไหมครับว่าวันนี้เนี่ยเอ่อเขาเรียกว่า Ecosystem มันเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรและการก้าวเข้าไปสู่เว็บ สามจุดศูนย์ จะต้องทำอย่างไรได้บ้างครับคุณกรณ์
ครับก็การการจะก้าวไปสู่เว็บ สามจุดศูนย์ เมื่อกี้อย่างที่บอกแล้วถ้าเราเราเป็นในในแง่ของผู้ใช้บริการเฉยๆเนี่ยก็ต้องรอรอค้นหาข้อมูลแล้วว่ามีช่องทางเข้ายังไงบ้างเช่นนะฮะเช่นง่ายๆเลยก็คือเบราว์เซอร์
อืม ครับ
มันมีเบราว์เซอร์สำหรับเว็บ
อืม
สามจุดศูนย์ นะ
อ่ะ
มีแล้วนะครับ
ครับครับ
บอกยี่ห้อได้ไหมอ่ะ
บอกฮะบอกเลยฮะต้องรีบบอกเลยฮะ
บอก อันนึงที่อันนึงคือชื่อชื่อ Brave นะ B R A V E
โอเค
Brave ที่แปลว่ากล้าหาญ
ครับ
brave dot com
อ่า
ครับ
ครับ
ผมก็ลองเข้าไปไปลองดูมาแล้วนะครับไอเดียมันก็คือว่าเอาเอาคอนเซปต์ของเว็บ สามจุดศูนย์ มามาสร้างจริงๆบอกว่าคุณเข้ามาดูอยู่วันนี้นะ
อืม
คุณจะเข้าไปทำกิจกรรมอะไรเนี่ย คุณได้ตังค์
โอ้ดีครับ
อ่าแล้วแล้วเราไปเปิด account แล้วเราก็ไปเปิดกระเป๋าตังค์ในนั้นกระเป๋าตังค์เป็นกระเป๋าตังค์อะไรเป็นกระเป๋าตังค์คริปโตเคอเรนซีเป็นเงินสกุลอะไรเงินสกุลของของ
อืม อ๋อ
Brave เลย
โอเค
อ่าเพราะว่าเงินสกุลดิจิตอลมันมันสร้างได้เป็นคริปโตเคอเรนซีคือเทคนิค
อ่า ตอนนี้มีหมื่นกว่าสกุลแล้วนะครับคุณกรณ์เยอะมากเลย
ใช่ ใช่เทคโนโลยีมันมีอยู่แล้วเว็บ สามจุดศูนย์ มันมันเราไม่ได้พูดถึงว่ามันเป็นเทคโนโลยีใหม่นะมันเป็นมันเป็นคอนเซปต์ที่เอาเทคโนโลยีต่างๆมารวมกันเอาเรื่อง
ครับ
เอ ไอ เอาเรื่องบล็อกเชนเอาเรื่องคริปโต
อ่า
นะ
ครับ
อย่างอย่างเมื่อกี้ที่เราบอกว่าถ้าเป็นประชาชนทั่วไปเข้าไปใช้เบราว์เซอร์พวกนี้ สร้างกระเป๋าตังค์นะ
อืม
แล้วก็ทุกครั้งที่เราเห็นโฆษณามันยิงใส่หาเราเนี่ย เราได้ตังค์
อืม โอ้ดีฮะ
ตังค์ที่ว่าเข้ามาในกระเป๋าคริปโตเคอเรนซี
ครับ
เพราะว่ามันต้นทุนหรือการจัดการมันมันถูกกว่ากว่าเงินเงินเงินธรรมดาทั่วไป
ครับ
คือถ้าเป็นยุคก่อนเนี่ยมันเราบอกว่าเราอยู่ประเทศไทยแล้วเว็บไซต์มันอยู่อเมริกาแล้วผู้ลงโฆษณาอยู่ออสเตรเลียอย่างเงี้ยโหกว่าเงินมันจะถ่ายไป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 มามามันมันต้นทุนยากแต่พอมันเป็นคริปโตเคอเรนซีนะอยู่ข้างหลังเราไม่ต้องทำอะไรนะเราก็เข้าไป
เออ ไปมา ยาก ครับ
ดูเว็บไซต์ต่างๆของเราปกติ
อ่า ครับ
เดี๋ยวมันก็จะคิดเงินให้เลยว่าอ่ะวันนี้คุณเข้าไปดูกี่ที่กี่ครั้งกี่ชั่วโมงคลิกหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเงินเท่าไหร่
เพราะฉะนั้นณวันนี้คุณกรณ์ผมและคุณผู้ฟังทุกท่านถ้าหากว่าเราเข้าไปที่เว็บ สามจุดศูนย์ แบบนี้ก่อนเราก็เก็บเบี้ยใต้ถุนร้านไปเรื่อยๆถูกต้องไหมครับเก็บไปเรื่อยๆวันดีคือดีห้าปีสิบปีสกุลเบรฟมันอาจจะโอ้โหมูลค่าสูงขึ้นก็ได้นะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ก็ก็เป็นทางหนึ่งซึ่งผมว่าคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้นะคนคนชนส่วนใหญ่ที่ผมที่ผมมีโอกาสได้คุยด้วยนะหลายคนเขาก็เข้าใจในระดับหนึ่งหรือบางทีก็เข้าใจผิดพลาดอย่างเช่นเข้าใจว่าเออมันเป็นคอนเซปต์มันยังไม่มีเกิดขึ้นจริงมันยังใช้ใช้ไม่ได้ไม่ใช่นะมันมาแล้ว
โอ้ ใช่ <laughs> ครับ อืม อ่า มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วแล้วแล้วอย่างไอตัวที่ผมพูดถึงเบราว์เซอร์ตัวนี้
ครับ
มียอดผู้ใช้ตอนนี้ทั่วโลกเนี่ยห้าสิบล้านคน
อ่าโอเคครับ
มันก็ยังไม่ได้เยอะมากแต่มันก็ไม่น้อยนะ
ครับ ใช่
อ่าเข้าไปดูในเดือนท้ายๆเดือนช่วงเดือนธันวาอ่าพฤศจิกาเนี่ย
ใช่ ครับ
มันเพิ่มประมาณเดือนละประมาณสี่ล้านคน
อืม
นะ
อืมอืม
ผมคิดว่ามันคงเพิ่มขึ้นในอัตราเร่งอ่ะที่ที่สูงขึ้น
ครับ ครับ
แล้วเมื่อเช้าเนี่ยก่อนจะเข้ามาผมก็ลองไปดูไป search ข้อมูลปรากฏก็มีเบราว์เซอร์อ่าค่ายเก่าๆที่ที่เคยมีเนี่ยอย่างยกตัวอย่างชื่อ Opera บางคนจะรู้จัก
โอ้โหนานมากเลยนะครับโอเปร่านะครับ
ใช่ ตอนนี้ Opera ออกเวอร์ชันเวอร์ชันเว็บ สามจุดศูนย์ แล้ว
ว้าวมาแล้ว return อือฮึ
เพราะอย่างนั้นเพราะอย่างนั้นเนี่ยลองไปตามดูดีๆผมว่าคนทั่วไปนะเข้าไปได้แล้วนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือในแง่ของการที่เราเป็นเป็น
ครับ
creator นะเพราะว่า
อืม
อ่า creator คือผู้ที่ผู้ที่จะได้ประโยชน์สูงสุด
อ่าอ่าใช่
ถ้า เพราะงั้นเนี่ย
ครับ
เราเรียนรู้ผมเชื่อว่ามันก็จะมีอย่างเช่นเราเราเราทำช่องเนี่ยมันก็มีช่องที่เป็นทางเลือกนอกจาก
ครับ อืม
YouTube เนี่ยอยู่ในเว็บ
ครับ
สามจุดศูนย์ นะผมแต่ผมยังไม่ได้เจอว่ามันมีชื่ออะไรบ้างนะครับ
อ๋อ ครับครับ
เชื่อว่ามีแล้วแน่ๆนะฮะก็เป็นอีกช่อง
ครับ
ถามว่าคนจะเข้าไปทางนี้เยอะเยอะเลยตั้งแต่วันนี้พรุ่งนี้หรือเปล่าไม่
อืม อืมอืม
แต่มันใช้เวลาระยะหนึ่งนะ
ครับ
ซึ่งตอบได้นะครับ เพราะว่าแม้แต่เว็บ หนึ่งจุดศูนย์ เองมันก็ไม่ได้เปิดวันนี้แล้วพรุ่งนี้มันก็ดังนะ
ใช่
มันใช้เวลานิดนึงนะครับ
แต่แต่อัตราหมุนของการที่จะขยายหรือสเกลของบรรดา user หรือผู้ใช้ในโลกปัจจุบันมันไวกว่าอดีตไม่รู้ตั้งกี่เท่านะครับคุณกรณ์เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าพวกเรายังเหลี่ยงเลี้ยงใจเย็นๆอยู่นะครับเราจะเข้าไปอันดับกลางๆหรือท้ายๆด้วยซ้ำไปวันนี้นะเออ
ใช่ เอาการเข้าไปอันดับเนี่ยมีมีมีผลเหมือนกันนะเดี๋ยว
มีผลนะฮะ
มีมุมหนึ่งที่ที่อยากจะบอกคือมันมีศัพท์คำหนึ่งเรียกว่าเขาเรียก ดาว ดี เอ โอ นะ
ครับ
คือคอนเซปต์ของพวก Decentralized ทั้งเรื่องของคริปโตหรือ
อ๋อ
Blockchain รวมทั้งเว็บ สามจุดศูนย์ เนี่ย
ครับ
มันมีมันมีการเรื่องการการกระจายอำนาจนะให้มัน
อืม
อำนาจที่ส่วนกลางลดลงซึ่งวิธีหนึ่งใช้เขาใช้สิ่งที่เรียกว่า
อ่า
ดาว ดาวก็คือการที่เหมือนกับผู้ใช้หรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับระบบนั้นๆแพลตฟอร์มนั้นน่ะรวมกลุ่มกัน
ครับ
แล้วเป็นเป็นเหมือนกับเป็นกลุ่มที่สามารถออกเสียงโหวตเพื่อตัดสินใจ
อืม
กับแพลตฟอร์มนั้นได้ว่าให้แพลตฟอร์มนั้นไปทางไหน
อืม โอ้โหนี่เสียงประชาชนมีความหมายก็ตรงนี้เนี่ยแหละครับ
ได้แล้วแล้วแล้วมันเนื่องจากมันเป็นคอนเซ็ปต์เพราะงั้นการการการสร้างหรือการ implement ตัว ดาว ในแต่ละแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยมันอาจจะแตกต่างกันนะ
ครับ
แล้วจะบอกให้ว่าบางแพลตฟอร์มเนี่ยเขาให้น้ำหนักกับคนที่เข้ามาก่อน คนที่เข้ามาเป็น
ครับ
ดาว เป็นสมาชิกของ ดาว ก่อน
อ่า
นะอาจจะให้เหรียญฟรีๆอาจจะให้สิทธิ์มากเท่านี้แต่พอคนมากมากขึ้นสิทธิ์คนหลังๆก็จะลดลงลดลง
ครับ ครับ อืมอืม
อันนี้เฉพาะบางแพลตฟอร์มนะผมไม่ได้บอกว่าทุกแพลตฟอร์มเป็นแบบนี้เพราะงั้นเนี่ยจะเห็นว่า
ครับ
อย่างหลักการนี้เนี่ยคริปโตเคอเรนซีบางบางสกุลที่เขาบอกออกเหรียญใหม่ออกเหรียญใหม่เนี่ยแล้วคนหลายคนเนี่ยเข้าไปในช่วงแรกๆคนพวกนี้ก็จะมีสิทธิ์เป็นเป็นเป็นสมาชิกของ
ครับ อืม
ดาว หรือได้เหรียญมากเป็นพิเศษนะซึ่งไม่ได้บอกว่าทุกเหรียญมันจะมูลค่าสูงนะแต่มันมีบางบางตัวที่ถึงวันหนึ่งมูลค่ามันเพิ่มขึ้นไปมหาศาลนะครับ
โอ้ ครับ ฮะ ครับ คือคือถ้าหากว่าเรามองเหรียญคริปโตเคอเรนซีเหมือนกับสกุลเงินดอลลาร์เงินหยวนหรือว่าเอ่อยูโรทั้งหลายในในโลกของความเป็นจริงใช่ไหมครับในโลกของดิจิทัลนั้นน่ะณวันหนึ่งมันก็จะมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นด้วยโดยกลไกของมันเองอ่า
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่เพราะงั้นก็ปีนี้ผมสำหรับส่วนตัวผมเองนะปีนี้ถ้าถามว่าเทคโนโลยีไหนผมสนใจเป็นพิเศษที่สุดนะผมยกให้ให้เว็บ
โอ้ ฮะ ครับ
สามจุดศูนย์ นะ
อืม
ซึ่งซึ่งถ้าช่วงท้ายๆปีที่แล้วเนี่ยก็มีคนพูดบ้างนะครับแต่ว่ามักจะไปมีพูดมาคู่กับอ่า
ครับ ครับ
Metaverse
อ่าอ่า ครับ
ผมผมผมขออนุญาตเปรียบเทียบสองอันนี้เลยเพราะว่า
เอาเลยครับเอาเลยครับ
เพราะว่าคนก็จะบางทีก็จะพูดสลับกันไปกันมาอยู่ประมาณหนึ่งนะแต่ในความเป็นจริงก็คือมันมีการเมืองเบื้องหลัง
เออเออ
นะคือคือรอบรอบนี้เราเราดูเนี่ยเราจะไม่ได้ดูเรื่องเทคโนโลยีอย่างเดียวเราจะดูเรื่องคอนเซ็ปต์เรื่องการเมืองด้วยนะครับ
สอนอยู่ ครับ ครับ
อ่าลองดูนะว่า Metaverse เนี่ยใครเป็นคนเชียร์ใครเป็นคนประกาศ
อืม
พี่ชัยเห็นไหมใครประกาศ
เห็นครับฮะ นี่เลยครับทางอเมริกาเลยฮะเต็มเต็ม
ใช่ก็คือเจ้าของแพลตฟอร์มใช่ไหมรายใหญ่
ใช่ ถูกฮะ
ว่า
ฮะ
เห็นไหมพอเราเขาประกาศปุ๊บใครสนับสนุน
รัฐบาล
พวกแพลตฟอร์มใหญ่ๆด้วยกันใช่ไหม
ใช่
อ่ะทำไมอ่ะ
ใช่
ทั้งทั้งที่นะถ้าไปดูดูข่าวไปอ่านข่าวดีๆนะเขาบอกว่า
อืม ครับ
Metaverse เนี่ยจะมาสมบูรณ์จริงๆอ่ะอ่าน่าจะไม่เกินห้าปีไม่ไม่ใช่ปีไม่ใช่ปีสองปีนี้นะ
ใช่ ครับ
อ่าน่าจะไม่เกินห้าปีถามว่าอีกตั้งห้าปีแล้วมาประกาศอะไรตอนนี้
ครับ อ่าใช่ครับ
มีมีอะไรอยู่ข้างหลังหรือเปล่า
ผมใช้คำว่าดักเหยื่อนะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ
เออ ผมไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะหรือหรือคนไม่ควรทำอะไรไม่ใช่นะผมแค่บอกว่ามันมีมันมีผมเชื่อว่ามันมีการเมืองเบื้องหลัง
<laughs> ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเขาปล่อยไปไม่ไม่ไม่พูดเรื่อง Metaverse เนี่ยคนจะไปพูดเรื่องเว็บ
อืม
สามจุดศูนย์
อ๋อครับ
แล้วคอนเซ็ปต์มันมีบางอย่างคล้ายกันนะครับ
อืม ครับครับ
คือเราไปอยู่ในอยู่อยู่ในโลกออนไลน์มีมี
อืม
มีส่วนสัมพันธ์ปฏิสัมพันธ์มากขึ้นนะครับมีเทคโนโลยีต่างๆแต่มันต่างกันตรงไอ้ตัวหลักคิดนะว่าไอ้
อืม อืม
Metaverse ที่เราเห็นเนี่ยมันยังมีแพลตฟอร์มตรงกลางเป็นตัว control
ใช่ ใช่ นี่นะครับที่จะเรียนถามคุณกรณ์ก็คือว่าถ้าหากว่าเรามุ่งไป Metaverse ก็ยังมีคนมาคุมมามาอยู่เบื้องหลังของเราอยู่ดีจริงไหมฮะ
ก็ถูกไหมล่ะก็คิดดูขนาด
ถูกฮะ
Metaverse ที่เขาประกาศเนี่ยมันคือบอกอันนี้ของของค่ายนี้อันนี้ของค่ายนี้อ้าวแล้ว
อ่า
แล้วเราเข้าไปอ่ะเราจะมีสิทธิ์อะไรแค่ไหนในเมื่อเจ้าของเจ้าของเหมือนห้างนั้นน่ะหรือโลกนั้นน่ะเขาเป็นเจ้าของโลกแล้วเขาชวนให้เราไปเป็นไปเปิดร้านในในในโลกของเขาอย่างเงี้ย
ใช่ ครับ ครับ อืม อืม
มันรีบไปซื้อที่
อืม
นะ ผมก็สงสัยว่าอ้าวแล้วจะรีบไปซื้อทำไมบางคนโอเคเห็นว่ามันมันเป็นโอกาสเข้าไปได้มีกำลังเข้าไปได้ไม่ผิด
เออ ครับ
นะแต่ถามว่าประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยไอ้นี่เป็นการ decentralize หรือเปล่าไม่ใช่เลยนะ
อืม อืม ไม่ใช่ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่เลยมันขัดกันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่
ไม่ใช่เลย ครับ
เว็บ สามจุดศูนย์ เนี่ยคุณเป็นคนธรรมดาคุณคือคนที่จะได้ประโยชน์ประโยชน์สูงสุด
อืม เออ
แล้วทำไมคุณไม่สนใจแล้วคุณไปสนใจแต่แต่
เออ
Metaverse
เฮ้ย
ทำไม
ถ้าถ้าวันนี้ไม่ได้คุยเนี่ยเราคงจะหลงอยู่กับไอ้โลกนั้นนฤมิตอยู่ตลอดเวลานะครับแต่ว่าพอเรามาเจอเว็บ สามจุดศูนย์ เนี่ยมาเริ่มสัมผัสจับต้องได้และโดยคอนเซปต์ใช่ไหมครับมันมันกลายเป็นเรื่องที่ต้องพิสูจน์กันแล้วครับคุณกรณ์
อืม
ต่อให้ต่อฮะต่อฮะโอเคฮะ
อ่าแล้วแล้วผมผมคิดว่านะคือคือหลายคนก็มองว่าเอาแล้วอนาคตเนี่ยมันจะมาเมื่อไหร่แล้วมันมาแล้วเว็บสองจุดศูนย์
ครับ
จะเป็นยังไงมันจะเลิกไปเลยไหมหรือยังไง
อืม อืม
จริงๆคือมันไม่เลิกหรอกเหมือนตอนนี้เราอยู่เว็บ
ครับ
สองจุดศูนย์ เนี่ยถามว่ามีเว็บ หนึ่งจุดศูนย์ ที่เรายังเห็นอยู่ไหมก็ยังมี
มี
เว็บไซต์บริษัทองค์กรต่างๆก็จะเป็นเว็บ
มีมี
หนึ่งจุดศูนย์ ที่ให้ข้อมูลอย่างเดียวคือมันเป็นคอนเซปต์เพราะฉะนั้นคอนเซปต์นั้นเนี่ยมันยังมีคนได้ประโยชน์ในคอนเซปต์นั้นๆอยู่ก็ใช้ต่อไปไม่ได้ผิดนะครับเพียงแต่ว่าไอ้คอนเซปต์ใหม่เนี่ยไอ้เว็บ
ใช่ ครับ ครับ ครับ
สามจุดศูนย์ เนี่ยเราเห็นว่ามันเป็นประโยชน์กับเราหรือเปล่านะถ้าเราเห็นว่าเป็นเป็นประโยชน์กับเราเอ่อเราอาจจะต้องเริ่มเข้าไปศึกษาเริ่มเข้าไปใช้ชีวิตใช้เวลาอยู่บนเว็บ สามจุดศูนย์ มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเบราว์เซอร์ของเว็บ สามจุดศูนย์ ไม่ว่าจะ
ครับ
ช่องช่อง YouTube ช่องช่อง คอนเทนต์ต่างๆหรือว่าโซเชียลมีเดียต่างๆนะหรือคริปโตเคอเรนซีต่างๆบล็อกเชนต่างๆนะครับแอปพลิเคชันต่างๆนะครับผมว่ามันจะมีอะไรต่างๆนี้เข้ามามันเหมือนมันมันเหมือนเป็น
แพลตฟอร์มต่างๆอ่า
set zero ใหม่อ่ะ
อืม
คือมันเหมือนแบบอ๋อเดิมเนี่ยโลกปัจจุบันเนี่ยคุณเก่งให้ตายยังไงเนี่ยคุณก็สู้ใหญ่ไม่ได้ใช่ไหม
ครับ อ่า ไม่ได้
คุณโค่นเขาไม่ได้อยู่แล้วถูกไหม
ใช่ ใช่ใช่
แต่พอไปแพลตฟอร์มใหม่อ่ะ
โอ้
ไอ้ไอ้ตัวไอ้ไอ้ตัวเว็บไปไปเว็บ สามจุดศูนย์ เนี่ยไอ้แพลตฟอร์มเก่าๆเนี่ยเขาไม่ยอมไปเขายังไม่ยอมไป
อืม
เพราะฉะนั้นมันเป็นโอกาสที่คุณไปก่อนคุณได้เปรียบเขานะคุณได้เปรียบแพลตฟอร์มรายใหญ่นะ
อืม ครับ ครับ
นะแล้วก็วันหนึ่งเนี่ยพวกนั้นเนี่ยยังไงผมว่าเขาก็ต้องมาเพราะเขาทิ้งไม่ได้
ครับ
คนประชาชน
อืม
ไหลมาที่เว็บ สามจุดศูนย์ นะแล้วผมเชื่อผมเชื่อว่า
ครับ
ผมพนันกันก็ได้คุณวิชัย
อ่ะ เอาว่ามาครับว่ามาครับ
คนจะไปไหมเว็บ สามจุดศูนย์ น่ะ
เออผมเชื่อนะผมเทให้คุณก่อนผมมั่นใจยิ่งฟังแล้วยิ่งถ้าเราคิดตามนะครับโดยเหตุโดยผลนะคุณฟังคือหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณทินกรเล่าให้พวกเราฟังมันปุ๊บเนี่ยพิสูจน์ได้เลยแล้วถ้าไม่เชื่อลองไปพิสูจน์ด้วยกันเลยนะครับอืม
ผมผมเชื่อว่าไปแน่ๆนะแล้วก็เดี๋ยวสักพักจะเริ่มคนจะเริ่มเห็นเดี๋ยวสักพักคือมันจะมีการกระแสเกิดขึ้นว่าอ่ะเริ่มมีคนได้รายได้เว็บ
อ่า
สามจุดศูนย์
โอเค
นะเริ่มมีคนไปพัฒนาแบบแพลตฟอร์มอะไรใหม่ๆเว็บ
ครับ
สามจุดศูนย์
อือฮึ
เริ่มมีคนที่เป็นประชาชนทั่วไป
อ่า
แล้วได้เงินสกุลของของเบราว์เซอร์ที่เขาเข้าไปดู
อืม
แล้วเริ่มมาพูดเริ่มมาเขียนบอกว่าเฮ้ยคุณยังอยู่กับเว็บ สองจุดศูนย์ อยู่เหรอ
เออ จริงเหรอเออ
ฉันมาสามจุดศูนย์ แล้วฉันฉันได้ตังค์ทุกวัน
ครับ เออเออ
ฉันได้ตังค์ทุกวันผมถามหน่อยใครอยู่เว็บ
อือหือ
สองจุดศูนย์ แล้วไม่ใจอ่อนเหรอ
ใช่ไม่ไม่ใช่แค่ใจอ่อนนะครับยังจะต้องรีบแต่งตัวนะครับรีบวิ่งเข้าไปให้ทันเลยนะฮะเพราะว่าขณะที่เราอยู่กับ
อ่า
สองจุดศูนย์ คนอื่นเขาก็เก็บเงินไปเรื่อยๆมีคนหยอดกระปุกให้กับเราอยู่ตลอดเวลาโอ้โหโอกาสนี้เป็นอะไรที่กำหนดอนาคตตัวเองจริงๆครับคุณกรณ์
อ่า
นะครับ
อ่าแล้วมันแล้วมันอย่างที่บอกว่ามันเหมือนมันเปลี่ยนระบบการปกครองเพราะงั้นมันจะมีมีอะไรต่างๆที่มันอยู่บนนั้นน่ะซึ่งเรายังไม่รู้เลยมันจะมีอะไรบ้างแต่ว่า
อือฮึ ครับ
แน่นอนมันจะต้องมีบางอย่างเนี่ยที่มันตอบโจทย์ให้กับอย่างอย่างเช่นนักเรียนนักศึกษาประชาชนทั่วไป เจ้าของธุรกิจเจ้าของร้านค้า
อืม
นึกออกไหมฮะมันจะมีอะไรต่างๆเป็นแอปพลิเคชันต่างๆที่อยู่บนไอ้ตัวเว็บ
ครับ
สามจุดศูนย์
ครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้น
แล้วก็ มันน่าสนุกนะมันน่าตื่นเต้นน่าติดตามนะครับ
ใช่ทิ้งท้ายตรงนี้เอาไว้สักหน่อยหนึ่งนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วทุกคนที่เกี่ยวข้องบนโลกใบนี้ถ้าคุณอยู่บนเทคโนโลยีนะครับและคุณอยู่บนเว็บไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันไหนก็ตามแต่ สามจุดศูนย์ นี่คืออนาคตใหม่ที่คุณน่าจะมีโอกาสเข้าไปสัมผัสนะครับเดี๋ยวมีโอกาสคงได้ขอความรู้จากคุณกรณ์อีกเพราะว่ายังค้างอยู่เลยนะครับว่าแต่ละอาชีพแต่ละคนแต่ละวงการนั้นจะเข้าไปเก็บเกี่ยวหรือว่าไปสร้างผลประโยชน์อะไรกับเว็บ สามจุดศูนย์ โอกาสหน้าโอกาสต่อไปคุยกันต่อนะครับขอบพระคุณคุณกรณ์ครับขอบคุณครับ
ได้ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้